เจชนาธิปอดสงสารไม่ได้โผล่คอมเมนต์น้องเมย์รัชนก หลังสูญเสียคุณแม่ ซ้ำร้ายคุณพ่อติดโควิด ต้องบอกเลยว่าบีบหัวใจสุดๆ เมื่อเมย์รัชนก นักกีฬาแบดมินตันหญิงชาวไทย นั้นก็ได้โพสต์ตัดพ้อหลังรู้ผลการเสียชีวิตคุณแม่คำพันธ์ โดยงานนี้เมย์รัชนกนั้นก็ได้โพสต์อินสตาแกรมระบุข้อความว่า ขอบคุณทุกคนให้กำลังใจ และข้อความมากมายเลยนะคะสำหรับวันนี้เมย์ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกัน พูดไม่ออก มืดไปหมดแปดด้าน ขอบคุณทุกอย่างที่แม่ให้เมย์มาเสมอ ขอบคุณที่คอยอยู่เคียงข้างเมย์และฟังทุกอย่างเกี่ยวกับเมย์ที่เมย์ไม่รู้จะคุยกับใครมาเสมอ แม่เข้มแข็งจนเมย์ไม่รู้ว่าภายใต้ความสู้ของแม่ทำให้เมย์ไม่ได้ทันตั้งตัวที่จะเจอ ไปไม่ลากันเลยสักคำนะแม่ แม่อาจจะไม่อยากบอกว่าที่จริงแล้วแม่ไม่ไหว แต่แม่เก็บทุกอย่างเองเอาไว้ทั้งหมด วันนี้แม่หลับสบายแล้วนะ แม่คอยดูความสำเร็จของเมย์เลยนะ จะทำให้แม่ได้ไหม ไม่ว่าจะหนักหนาขนาดไหนก็ตาม แม่จะอยู่ในใจลูกเมย์แสนดีคนนี้เสมอ แม่ที่เข้มแข็งสุดใจมากจริงๆ อีกทั้งเมย์รัชนกก็ได้โพสต์อีกครั้งว่า ยากจังเวลาแบบนี้ นาฬิกาของแม่ปลุกตอนเช้า มันทำให้เรารู้ว่า แม่จะตื่นและมาหา แต่วันนี้มันไร้ร่องรอย ไร้เสียงเดินของผู้หญิงคนนั้นจริงๆ พ่อก็ป่วยทำอะไรไม่ได้ แม่ก็ไปไม่ลา คนที่อยู่ก็ต้องสู้เพื่อคนที่จากไป และล่าสุดเจชนาธิป สรงกระสินธ์ นักฟุตบอลชาวไทยปัจจุบันเล่นให้กับคอนซาโดเล ซัปโปโรในเจลีกดิวิชั่นหนึ่งและทีมชาติไทย นั้นก็อดสงสารไม่ได้โผล่คอมเมนต์น้องเมย์รัชนก หลังสูญเสียคุณแม่คุณพ่อติดโควิด โดยหนุ่มเจชนาธิปนั้นก็ได้แสดงความคิดเห็นว่า ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับนั่นเอง